กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือว่ากดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ วัตถุมงคลที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญหล่อรุ่นเมตตา93ทรงหยดน้ำนะครับผมของ หลวงปู่ชอบฐานสโม เหรียญหล่อรุ่นนี้นะครับผมออกที่วัดป่าโคกมนนะครับผมปีพ.ศ. 2537 นะครับผมเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นอย่างหลากหลายเนื้อนะครับผมมีทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงินเนื้อนวะนะครับผมแล้วก็เนื้อโลหะผสม ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้เป็น เนื้อโลหะผสมนะครับผมทำสีแบบสามกษัตริย์นะครับผมเป็นสีทองเงินนาคนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ชอบในรุ่นนี้นะครับผมมีทั้งที่เป็นสมเด็จเนื้อผงนะครับผมเป็นพระผงแล้วก็มีทั้งที่เป็นเนื้อโลหะแบบเป็น สมเด็จพิมพ์ปกโพด้านหลังเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ชอบนะครับผมแล้วก็ตลอดจนถึงพิมพ์นี้นะครับผมเป็นพิมพ์ทรงหยดน้ำนะครับก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ชอบนะครับผมในลักษณะ หน้าตรงผินข้างไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับผมครึ่งองค์นะครับผม ก็จะเป็นซุ้มลายกระหนกนะครับผมเหรียญเป็นทรงหยดน้ำนะครับแล้วก็ที่พื้นนี่ฮะจะเป็น เส้นรัศมีนะครับผมทำเป็น แบบ พื้นสีเงินนะครับผมองค์จะเป็นแบบทองนะครับผม นี่ฮะด้านล่างตัวอักษรหลวงปู่ชอบฐานสโม ครับเดี๋ยวมาชมด้านหลังกันครับ นะฮะด้านหลังก็จะเป็นรูปอัฐบริขารนะครับแล้วก็ลงเป็นตัวยันไว้มะอะ อุนะครับผม ก็จะมี บาทนะครับผมกาน้ำอาสนะรองนั่งนะครับผมแล้วก็กรดนะครับ ตรงกลางเขียนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมนี่เป็นชื่อรุ่นนะครับผมรุ่นเมตตา93นะครับผม สิริ อายุของหลวงปู่ในปีพ.ศ. 2537 นี่ปี 93 ปีนะครับผม วัดป่าโคกมนนะครับผมที่พื้นเหรียญก็จะทำเป็นรูปรัศมีนะครับ เดี๋ยวมาชม ด้านข้างนะครับผมจะเห็นเป็นรูปมีรอยต่อเล็กน้อยนะครับผม ลักษณะของการเก็บงานนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ มูลค่าราคาในการเก็บสะสมไม่แพงมากนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไว้มี รุ่นอื่นๆอีกนะครับผมที่เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ก็จะนำมา เผยแพร่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม สวัสดีครับ